สวัสดีจ้า ได้ยินฉันไหมเนี่ย เราผ่านตรงนี้ก่อนนะว่า ตอนนี้มาถึง หัวลำโพงแล้วเวลาประมาณ เที่ยงสี่สิบกว่าๆ แล้วก็กำลังจะเดินไปที่ชานชาลา ขออนุญาตขออนุญาตเปิด เพราะว่ามันจะไม่ได้ยิน แล้วก็ special guest พิเศษของเราคือยายเป้จ้า บุคคลที่ไม่เคยออกจากบ้านนะ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะไปรถไฟขบวนนอนนะ อุ้ยหมาน่ารักมาก
โปรดทราบขณะนี้เวลาประมาณสามนาทีได้เวลาขบวนรถทำการที่สองสามสามกรุงเทพปลายทางสีเที่ยวกับเวลานาฬิกาสี่สิบนาทีจอดเทียบขบวนในชานชาลาที่แปด
ก็ ไม่ได้ยินหรอก เดี๋ยวค่อยไปดูกันละกันว่าจะไปยังไง ตอนนี้ขึ้นมาอยู่บนรถไฟแล้วนะคะ แล้วก็มีเป้ที่นั่งตรงนี้ มีโต๊ะคนเดียวด้วย ประหลาดมาก ดูคนอื่นเขา คนอื่นเขาไม่มีโต๊ะเลย ดู
ทำไมอะ วี ไอ พี
น่าสงสารเขาเนาะ ยืดขาไม่ได้
วี
<laughs> ตอนนี้ก็เป็นขบวนรถนอน เป็นชั้นที่สองนะ แล้วมันก็จะมีตู้ ข้างบนให้นอน มีที่เก็บของ ปลั๊กไฟก็ คิดว่าน่าจะใช้ได้แหละ มั้งนะ นี่เป็นรีวิวเป็น นี่เป็นอ่างล้างมือ เหมือนรถไฟตู้ชั้นขบวนที่สามที่ ขบวนที่สามที่แบบว่าไปนั่น ห้องน้ำ ก็จะเป็น เล็กๆ เต็มแล้วหนึ่งคนก็ไปได้ ก็โอเคอยู่ มีกระจงกระจกอะไรอย่างนี้ โอเคอยู่แหละ แอร์ก็เย็นเลยนะ แบบว่า โอเคแหละ เหมือนแบบไปค่ายมงฟอร์ตเลย แบบมีนั่นแต่ว่าดีกว่า เป็นอะไรไม่เคยเห็นคนคุยคนเดียวหรอ อ๋อ น่าสงสารเนาะ คือไม่มีที่นอนแล้วนะ
ของเต็ม
ดูของ ของนี่คือกระเป๋านิดเดียวนะ ก็คือซื้อของกินเยอะมาก เพราะว่ามันไม่มีของ มันไม่รู้ว่าจะมี เขาบอกว่ามันไม่มีของกินขึ้นมา เพราะว่ามันเป็นโควิด มันก็เลย เออ ต้องซื้อของกินขึ้นมา นี่ก็กลัวหิว มีเสบียง นะมะนาวมะนาวโซดาคู่ใจ กับข้าว ขนม เยอะแยะมากมาย เดี๋ยวรถไฟออกก็ค่อยมาดูข้างทางกันว่ามันจะเป็นยังไง สวัสดีจ้า ตอนนี้เวลาหกโมงนะจ๊ะ อยู่นครสวรรค์แล้ว กำลังจะรับประทานข้าวเย็น ซึ่งเป็นข้าวไก่ทอด แล้วก็มีไข่ต้ม
กินไม่หยุดเลย
ตั้งแต่ออกจากหัวลำโพงมาก็คือกินไม่หยุดไม่หย่อนเลยจ้ะ กินตลอดสี่ห้าชั่วโมง ก็คือปากเคี้ยวงับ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 เออเราดูคนอื่น แพนกล้องไป คือเขานอนกันหมดตั้งแต่รถไฟออกจากกรุงเทพ กูไอ้เป้อะยังกินไม่หยุดเลย กินจนขนมจะหมดแล้ว ยังไม่ถึงเชียงใหม่สักทีหนึ่ง แล้วกินข้าวเย็น ก็เป็น เห็นไหม คือเห็นแต่กล้อง พูดเสียงดังไม่ได้ด้วย สงสารคนอื่นเขา
แต่มึงหอมมากเลย
หนึ่งสองสาม จ้าเดี๋ยวไปกินข้าว ที่นอนข้างบน เดี๋ยวค่อยรีวิวว่าเป็นยังไงนะจ๊ะ ไปกินข้าวกันจ้า บ๊ายบาย อ่าก็มารีวิวรถไฟนอนชั้นสองข้างบนเนาะ นี่ มีไฟเปิดปิดหัวเตียงที่เปิดไม่ได้ มีของใส่ มีหมอน แล้วมีผ้าห่ม ชั้นสอง ตอนแรกคิดว่าจะแคบเว้ย แต่แบบว่าก็ ก็พอนั่งได้ ของไอ้เป้อะอยู่ฝั่งนู้นนู่นไฟหัวเตียงเปิดได้ แต่เราเปิดไม่ได้ เราก็เลยปิดอันนี้ไม่ได้มิด เพราะเราไม่อยากให้สายตาเสีย แต่ว่าแบบ เฮ้ย คือฉันก็แบบ เออ ขายาวนะคุณ ก็คือพอดีจ้ะ นี่แหละ แต่นิ่มสบายนอนได้อยู่ทุกคน เนี่ยนอนแป๊บเดียวตอนนี้สองทุ่ม แล้วก็ตื่น ถึงตีสี่นั่นแหละ เดี๋ยวเจอกันตอนเช้านะจ๊ะ บ๊ายบาย ฝันดี กูดไนท์ สวัสดีจ้า ตอนนี้กี่โมงแล้ว ตีห้าครึ่ง ถึงเชียงใหม่แล้วจ้า อุ้ยหน้าใสมาก ในกล้องหน้าดีมาก ไม่มากนะ <laughs> ถึงเชียงใหม่แล้ว สิบหกชั่วโมงสิ้นสุดลง พอลงรถไฟมา ไอ้เป้บอกว่าสวยมาก ดูข้างหลัง เหมือนหัวลำโพงเลยปะ ไม่ต่างจากหัวลำโพงเลย ไอ้เป้บอก อุ้ยสวยมาก ยังไม่ทันไปไหนเลยฟ้ายังมืดอยู่เลย งงอ่ะ
ตื่นเต้นไว้ก่อน
เออ เพื่อนไม่อยากตื่นเต้น แสงดีมากเลยอ่ะ หนาวมากจ้ะแม่ แม่หนาวขับรถอะหนาวจ้ะ น้องคนที่ถ่ายตลอดทั้งทาง ทุกคนนี่จ้าอยู่ภูเก็บตะวันนะจ๊ะ ตรงม่อนแจ่มเดินเลยขึ้นมา สวยมาก แล้วแบบ พอเดินมาตรงนี้ไม่มีแดดเลยเว้ย ตอนแรกที่ม่อนแจ่มแบบ โอ้โห แดดคือหน้าไหม้ไปครึ่งหน้าแล้วจ้ะ ตรงนี้คือแบบมีหมอก เย็นแบบเย็นเวอร์อะ ค่อยสู้หน่อย เมื่อกี้คือแบบไม่ไหว ดู ดูไอ้เจ๊ หอบกระบงกระบุงอะไรก็ไม่ <laughs> ไปไหนของหนูเนี่ย สวยสวยสวย ถ้าเข้านี้มันต้องแบบว่าเสียค่าบำรุงอะไรเนี่ยคนละสิบบาท มันก็มีค่าเข้าแบบทุกที่เลย เออยี่สิบสามสิบมีให้ชงให้เช่าชุด แล้วก็มี อะไรฟอร์มูล่ามงนั่นแหละ นี่ ถ้าไปเขาบอกว่าห้ามกระโดดบนสะพาน ห้ามนั่งบนสะพานแล้วก็ขึ้นได้ไม่เกินสามท่าน ดูดูดูเดี๋ยวถ่ายให้ดูเดี๋ยวถ่ายให้ดู ตอนนี้ก็มา มาไหน เยเป้ มาไล่ส้มจ้ะ มาเก็บส้มจ้ะ ก็คือทางลงมาไกลมาก จากโหยอดดอยอะลงมาจากยอดดอยอะเพื่อมาเก็บส้มแล้วท่าเดินคือแบบโอ้โหแก่มากอะค่อยๆย่องย่องลงไปแต่ดูดูดู ดู ดูเยป้าคนนั้น เขาเดินถือตะกร้าเก็บส้มของเขา
เดี๋ยวมันถลายลงไป
ต้องดูดีๆ ดูดูดู ไม่ทำอะไรก็ไม่รู้เก็บส้ม นี่มันมีส้มเต็มเลยเนี่ย เขาให้เก็บเองได้แบบค่าเข้าห้าสิบบาท แล้วก็ถ้าเก็บโลหนึ่งโลละแปดสิบ แต่ถ้าเอาที่เขาเก็บให้โลละเจ็ดสิบ ก็ดูก็เก็บเป็น prop เป็น prop เป็นพิธี เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ดูจ้า จ้า กำลัง เดินขึ้นเต็นท์ ฟังจากเสียงหอบก็น่าจะรู้นะ เสือก เสือกอยากได้วิวดีๆ ก็เลยต้องจองสูงๆจ้ะ แต่ลืมไปว่าตัวเองแก่ สภาพ
ป้าอีกแล้ว
สภาพแม่นางคือไม่ไหว กูก็ไม่ไหว
มึง
นี่ไง
อะไม่กิ้งลงปะวะ
นี่ นี่ไงชั้นสอง ไป หนึ่ง สอง สาม ไป นี่วิวจ้ะ วิวเต็นท์เรา ไม่น่าเลย น่าอยากได้สูงๆเลย ไป ตืด ปักอยู่หน้าเต็นท์เลยเป้ นี่จ้านอนตรงนี้จ้ะ ดีมาก perfect ชุดละสี่ร้อยห้าสิบ ที่ไฟแรงมาก เตาไม่เท่ากัน
อุ้ยแม่กระเด็น กระเด็นใส่กู
และวิว ไม่มีความสวยงามดังในรีวิวจ้ะ
ไม่เห็นอะไรเลย
จะ ไม่หมายถึงหมูกระทะอาจจะปกติเขาต้องสวยงาม
อันเนี้ยเน้นจริง
นี่คือเรียวนะจ๊ะ อาหารที่ใครมาสวยงาม โครงการมายาทั้งนั้นแหละ ดูจ้า กินหมูกระทะนะจ๊ะ พี่ดอยสุเทพจ้า เหนื่อยมากจ้า ไป
ไม่รอ
ไป ขึ้นมา ป้าไหวไหม
ป้าไม่ไหวแล้ว
มาคาเฟ่ก็คือคนเยอะมาก ไม่ต้องถามว่ามาเพราะใครจ้ะ มีอยู่คนเดียวบนโลกที่ฉันจะมาตรงนี้ ฉันเจอกระจก ฉันเจอกระจกของเขาแล้ว ฉันเจอกระจกของเขาแล้ว น่ารักมาก
ไม่อยากนั่งนอนอ่ะ
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปนั่ง ร้านสวยมากเลยจ้า แต่คนเยอะมากเลยจ้า
โคตรเยอะเลยอ่ะ
แต่กาแฟอร่อยเยี่ยม ไม่ค่อยอยากอวยเท่าไหร่เลย ไม่รู้เลยว่ามาร้านนี้เพราะอะไร
เพราะอะไรอ่ะเสื้อก็แดงเออถ่ายกับกระจกด้วย
โอ้
เพราะอะไรนะ
กะมันเป็นเป็น signature ใส่ร้ายใส่ร้าย ใส่ร้ายที่ตัวเองไลน์หาผู้ชายใส่ร้าย
ซื้อกาแฟผู้ชาย
<laughs> ตอนนี้กี่โมงจ้าน้องเป้
เจ็ดโมงนิด
เจ็ดโมงนิดๆจ้ะ แล้วก็กำลังจะสายจ้ะ ต้องไปรีบไปเช็คอินก่อน ซึ่งขับรถวนไปวนมา MotoGP เพื่อไปเติมน้ำมัน สภาพน้องคนไม่อยากกลับ
ๆไม่อยากกลับเลยจ้ะ
และเหมือนชุดเดิมเลยจ้ะ ชุดเดิม เอาชุดมาน้อยจ้ะ เพราะว่ากะพอดีไง เจ็ดกิโล นี่จ้ะ สิบเอ็ดกิโลจ้ะ เยอะมากมายเลย ปวดหัวเลย
แบกให้สังคม
แบกไปได้ไงก็ไม่รู้ เพิ่งรู้ด้วยว่าตัวเองแบกหนักขนาดนี้ ไปไปสนามบิน ตอนนี้อยู่ใน กำลังจะเข้าเกตแล้วอยู่ข้างหน้า ได้ boarding pass มาแล้ว ซึ่งขั้นตอนการตรวจ เยอะอะ เยอะกว่าเดิมเยอะเลย ไม่ได้บินมาตั้งแต่ช่วงโควิด แบบ เข้ามาก็ต้องสแกนของ
แล้วขายคอน
นี่ นั่งกินคอนเฟก
ซื้อได้นะคะ
เนี่ย แต่ boarding pass ไม่ cool เลย อยากได้ boarding pass แข็งๆ <sighs> ไม่อยากกลับเลย ระหว่างขึ้นเครื่องเราต้องทำอะไรคะ รอกิน กินคอนเฟกต์รอ หัวให้มันจะยุ่งยุ่งก็ไม่ต้องไปโฟกัสมันนะ แว้นรถแดงมาแบบว่าลุงแม่งรีบจัดเลยอะแบบทางโค้งแบบตัวเอี้ยวเลย เนี่ย ให้ดู ทางนู้นน่ะ ต้องมีเอาตัวไปปั๊มต้องไปเช็คอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลย